สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับครูศิริโชคกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับโรงเรียนวัดโพงามนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ภาคเรียนที่สองนะครับ เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งกันนะครับ เราก็จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับ เรื่องเส้นขนานนั่นเองนะครับนักเรียนเคยได้ยินเรื่องเส้นขนานไหมครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเรื่องเส้นขนานครูจะทบทวนเรื่อง มุมฉากหรือว่าสัญลักษณ์ที่แสดงการตั้งฉากก่อนนะครับ การตั้งฉากนี่ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกับมุมฉากไอมีความเกี่ยวเนื่องกับเส้นขนานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรนะครับ เราก็มาทบทวนก่อนเลย มุมฉากเป็นยังไงครับ มุมที่กลางกี่องศาครับนักเรียน ใครตอบได้มั่ง คือมุมที่กลาง เก้าสิบ องศาใช่ไหมครับ เก้าสิบ องศานะครับ มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือ อันนี้ที่ครูวัดได้เพราะอะไรครับ เพราะ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราสามารถนำมาใช้วัดได้ ครูเคยบอกแล้ว มุมกระดาษก็ใช้ได้ ตรงไหนที่เป็น เป็นเหลี่ยมที่เป็นมุมฉาก สามารถนำมาวัดได้เลยว่ามุมนั้นเป็นมุมฉากหรือไม่ ถ้าเล็กกว่ามุมฉากเป็นมุม แหลม แต่ถ้าใหญ่กว่ามุมฉากเป็นมุมป้านนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่ะ รูปแรกนี่เป็นมุมฉากแน่นอน เพราะวางแล้วทำไมสนิทเลยครับ ทับสนิทพอดี แต่ตรงนี้ครับทำไมครับ ทับสนิทไหม ไม่ได้ครับ ใหญ่กว่ามุมฉากก็ต้องเป็นมุมป้านนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากรูปนะครับ เราจากรูปพบว่าส่วนของเส้นตรงกขบรรจบกับส่วนของเส้นตรงขคนะครับ เป็นมุมฉากนะครับ ดังนั้น ตรงนี้นะครับ เราจะอ่านว่าส่วนของเส้นตรงนะครับ ตรงนี้นะ เราจะอ่านว่าส่วนของเส้นตรงนะที่เขียนอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนของเส้นตรงกขและ ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงขค ตั้งฉากกันนะครับ หรือจะพูดอีกอย่างว่าส่วนของเส้นตรงกขตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงขคนะครับ เขียนแทนสัญลักษณ์ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเขียนแทนคำว่าส่วนของเส้นตรงกขก็คือส่วนนี้นะครับ ตั้งฉากกับเห็นไหมครับ ตั้งฉากกันตรงนี้เห็นไหมตั้งฉากกันตรงนี้กับส่วนของเส้นตรงขอคอเห็นไหมครับนี่ครับขอคอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคือสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนะครับ จำไว้นะครับ ตรงนี้คือสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนะครับ เอาครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับจะมีความเกี่ยวเนื่องกับกับ กับเรื่องเส้นขนานละ ครับ อ่ะครับนักเรียนดูรูปนะครับถ้าส่วนของเส้นเอออันนี้ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงนะถ้าส่วนของเส้นตรงจะอยู่แค่ นบเห็นไหมครับตรงเนี้ย เพราะตรงนี้มีหัวไหมไม่มีแต่ถ้าตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าเส้นตรงนะครับจริงๆก็เป็นเส้นตรงกขนะครับและเส้นตรงคงคงอยู่ไหนนี่ครับคงคือจุดนี้ จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับจุดจุดจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ มีระยะ ห่างกันสองเซนติเมตรเสมอ เวลาสร้างระยะห่างนะครับเห็นไหมครับ ระยะห่างเนี่ยเราต้องลากเป็นเส้นตั้งฉากนะครับนักเรียนต้องสร้างเป็นเส้นตั้งฉากถึงจะวัด ระยะทางความห่างได้นะครับถ้าเกิดนักเรียนสร้างงี้ปุ๊บ อ่ะอันนี้สมมติสมมตินะวัดได้สาม สามเซนติเมตรแล้วครูไปวัดอย่างนี้ ได้ สองจุดห้า หรือว่าไปวัดอย่างนี้เลยปื๊ดอย่างนี้เลย ยาว เจ็ดเซนติเมตรเนี้ยมันใช่ไหมครับไม่ใช่การสร้างเส้นตั้งการการวัดระยะห่างจะต้องสร้างเส้นตั้งฉากไปครับแล้ววัดว่า ระยะห่างนั้นเท่าไหร่ตรงนี้ก็คือสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับ สร้างเส้นตั้งฉากขึ้นไปปุ๊บเลยมีจุดตัดขึ้นตรงนี้เลยเกิดเป็นมุมนะครับก็เลยตั้งเป็นมุมนบขึ้นมาตรงนี้สร้างไปปุ๊บเกิดจุดตัดบนเส้นตรงทั้งสองเส้นนะครับก็เลยตั้งเป็นปผปผไปนะครับเห็นไหมครับแล้วก็วัดซึ่งระยะห่างนั้นทำไมครับคงที่เท่ากันนะครับสองเซนติเมตรเท่ากันเสมอนะครับ ก็คือ ไม่ว่าเราจะสร้างตรงไหนนะครับมันก็จะห่างกันเสมอเท่ากันเสมออย่างนี้แหละครับจะเรียกว่าเส้นขนานถ้าเราสร้างเส้นตั้งฉากตรงขึ้นไปเมื่อไหร่ปุ๊บ วัดแล้วเท่ากันตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เท่ากันเดี๋ยวครูเขียนให้ดูครับ อย่างเช่นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เออเดี๋ยวเอาใหม่นะ ถ้าเกิดว่าเส้นมันไม่ตั้งฉากเราลากยังไงครับมันก็ไม่มีทาง อ่านี่เส้น พอดีครูใช้เมาส์นะอาจจะไม่ตรงหน่อยนะอ่ะปึ๊ดอย่างนี้อ่ะ ถามว่าครูสร้างเส้นตั้งฉากนี้โป๊ะตรงนี้มุมฉาก ถูกไหม โป๊ะตรงนี้มุมฉาก มองด้วยสายตานักเรียนรู้แหละ นักเรียนว่าสองเส้นนี้จะเท่ากันปะ ไม่มีทางไม่มีทางครับเพราะนั้นสองเส้นนี้ก็จะทำไมกันไม่ขนานกันแค่นี้เองนะครับนักเรียนรู้แค่นี้ก่อนเลยถ้าสร้างเส้นตั้งฉากไปปุ๊บระยะห่างเนี่ยมันเท่ากันเสมอ ขนานกัน แต่ถ้า สร้างไปแล้วปุ๊บ เส้นนั้นดันมีค่าไม่เท่ากันสองเซนกับสามเซนคือไม่ขนานแล้วครับเราก็จะเรียกว่าไม่ขนานเลยแต่ถ้าเท่ากันปุ๊บเราจะเรียกว่า ขนานเลยแล้วก็จะเขียนได้เลยว่า เส้นตรงเห็นไหมครับสัญลักษณ์เส้นตรงนะครับไม่เห็นไหมอย่างรูปเมื่อกี้เป็นขีดเฉยๆนั่นคือส่วนของเส้นตรงนะครับแต่ตรงนี้เป็น เส้นตรงนะเส้นตรงกขกข ขนานกับ เส้นตรง พงเห็นไหมครับ สัญลักษณ์การขนานคืออย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่คือสัญลักษณ์การขนานนะครับ อ่ะเพราะนั้นเรามาดูพร้อมกัน ส่วนของเส้นตรง เอาใหม่นะเส้นตรงสองเส้นเส้นตรงสองเส้นนะครับ บนระนาบเดียวกันก็คือบนระนาบเดียวกันนะ เมื่อระยะห่างระหว่างเส้นตรงทั้งสองเส้นเท่ากันเสมอ ส่วนของเส้นตรงนั้น ที่แสดงระยะห่างเพราะส่วนของเส้นตรงนั้นต้องตั้งฉากกับเส้นขนานด้วยนะก็คือมันจะต้องเท่ากันเสมอแล้วเส้นที่สร้างมาเนี่ยต้องตั้งฉากกันนะครับเอาง่ายๆ ถ้านักเรียนมอง เส้น ถ้ามันไม่มีทางไปชนกันนะไม่ว่าเราจะลากยาวไปเท่าไหร่ แล้วมันก็คู่กันไปอย่างนั้นอ่ะ มันคือเส้นขนาน แต่เมื่อไรที่มันมีเส้นหนึ่งอย่างนี้กับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้กับอย่างนี้อ่ะ เมื่อเวลามันลากไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับตั้งแต่ดูอ่ะเริ่มจากตรงนี้นะ เส้นหนึ่งตั้งตรงนี้เลยอีกเส้นหนึ่งเลี้ยวลงนี้ เมื่อเราลากไปเรื่อยๆลากแทงเห็นไหมมันจะเกิดอะไรการตัดกัน นั่นแหละคือไม่ขนานกันนะครับถ้ามันขนานกันมันจะมีระยะห่างระหว่างกันเนี่ยเท่ากันเสมอเมื่อสร้างเส้นตั้งฉากไปเนี่ย แค่นั้นเองครับ นะครับเราเช็คได้จากเส้นตั้งฉากเลยนะครับ อ่ะ เราลองมาดูกับของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับว่ามาดูว่าตรงไหนขนานกันมั่งนะครับอ่ะครูก็มีมาให้ทั้งหมด สามอย่างก็จะมีเก้าอี้โต๊ะประตูนะครับเก้าอี้ตรงไหนขนานกันเห็นไหมครับครูก็ทำให้แล้วตรงนี้กับตรงนี้ขนานกัน นะครับเห็นไหมครับมันเป็นเส้นอยู่อย่างนี้ มันไม่มีทางมาประจบกันแน่ถ้าลากไปเห็นไหมครับ ก็คือเราวะลากเส้นตั้งฉากไปก็ได้ครับแล้ววัดค่าเอานะครับถ้านักเรียนอยากชัวร์นักเรียนก็ลากเส้นตั้งฉากไปแต่ต้องตั้งฉากนะครับสองเส้นนะครับ อันนี้ครูอาจจะวาดไม่ตรงนะเพราะว่าครูใช้เมาส์นะก็คือลากเส้นตั้งฉากไปแล้วถ้าค่าเท่ากันนะก็คือตั้งฉากซึ่งอันนี้ครูทำให้พวกเราเลยนะครับก็จะได้ ส่วนของเส้นตรงกขกับส่วนของเส้นตรงคงขนานกันนี่ครับสัญลักษณ์การขนานนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีตรงนี้ที่ขนานกันอีกนะครับถามว่าเส้นนี้ ขนานไหมครับ เส้นนี้ กับเส้นนี้ขนานกันไหมครับ ไม่ขนานครับเดี๋ยวพอลากไปเรื่อยๆมันก็จะลู่เข้าไปไอ้นี่ก็จะลู่เข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ไปตัดกันในที่สุดครับ หรือเราก็วัดสร้างเส้นตั้งฉากเราวัดได้เลยครับมันก็จะไม่มีทางขนานกันซึ่งนี้ครูก็จะเอาเฉพาะที่ขนานกันให้นักเรียนจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้มากนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้มากครูจะเอาตรงเหลี่ยมขาโต๊ะเนี่ยก็ได้นะ แต่ครูยกมาแค่คร่าวๆให้นักเรียนเห็นภาพก่อนนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้นะอ่ะอย่างนี้ครูก็ยกมาเห็นไหมครับ มุมตรงนี้กับมุมด้านนู้นนะครับขนานกัน ขาเก้าอี้ขนานกันแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยอ่ะเนี่ยทุกมุมมันเป็นมุมฉากอ่ะ สี่เหลี่ยมที่เป็นมุมฉากเนี่ย มันเป็นขนานอยู่แล้วไม่ว่าตรงไหนมันก็คือขนานนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมฉากให้เราเห็นอยู่แล้วอะครับเนี่ยครับนี่ขนานตรงนี้ก็ขนานกันเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ขนานกันคือมีเต็มไปหมดแต่ครูยกมาแค่อย่างละสองพอนะครับยกให้เห็นว่าสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยขนานกับเต็มไปหมดทีวีมีไหมเส้นขนานมี หน้าต่างมีไหมมีเตียงมีไหมมีครับ นะครับ มีอะไรอีกอะ เตียงแล้วมีอะไรอีก ไม้บรรทัดที่เราใช้อยู่ประจำวันสมุดหนังสือเห็นไหมครับกระดาษ เอ สี่ เห็นไหมมีเส้นขนานเต็มไปหมดเลยครับในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสัปดาห์นี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนานซึ่งครูไม่ได้ให้นักเรียนยกในชีวิตประจำวันมานะครับเขียนอย่างไรเขียนอย่างนี้นะครับแทนการขนานแล้วอย่าลืมใส่ ลูกศรมาด้วยถ้าหัวเป็นส่วนของเส้นตรงก็ปิดไม่มีหัวถ้าเป็นเส้นตรงก็ต้องมีหัวสองฝั่งนะครับดูให้ดีนะครับดูตามตามโจทย์ให้ดีนะครับทำมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งรูปก็ครูก็ไม่ได้ยกในชีวิตประจำวันนะอาจจะเป็นรูปพวก เอ่อรูปสี่เหลี่ยมเลยหรือว่ารูปอะไรก็แล้วแต่ให้นักเรียนสังเกตดูตรงไหนขนานเขียนมาอย่างน้อย สองคู่นะครับอย่างน้อยสองคู่ก่อนแล้วกันเอาง่ายๆไปก่อนในสัปดาห์นี้นะครับก็ สัปดาห์นี้ก็ มีแค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีครับตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับผม